ไปดูนาทีระทึกอีกช่วงหนึ่งค่ะที่ช่วยผู้ชายคนนี้ออกมา
อันนี้คือจะต้องตัด
กำลังเอาตัวขึ้นมานะครับกำลังเอาตัวขึ้นมา
ตัวแล้วเจอครึ่งตัวแล้ว
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆพื้นที่มันแคบ
นี่มันเกิดครับพี่ท็อป
ฮะ แต่ข้างล่างผมว่าน่าจะมีช่องลมอ่าใช่ เพราะแกยังพูดได้อะไรได้แสดงว่ามีมีช่องหายใจอ่า
เสียงไปถึงนู่น
ครับ ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์
โอเคนะ
ยังมีสตินะคะคุณผู้ชมดูสิเนี่ยหัวปักลงไปนี่พี่ๆกู้ภัยเขาก็ค่อยๆเอาปูนเอาดินเข้ามาแล้วก็ทยอยขนออกแบบนี้